แกงเห็ดจ้ะ หม้อซุปหน่อไม้แล้วบางอย่าง ล้างแล้วจ้ะ เนี่ย ใส่ลงไปเลยจ้ะ หมากพริก ในดวงเวลาแกงนั่นแกงนี่ใส่หมากพริกสุกหมากพริกดิบหมากพริกหาว คือใส่ทั้งสามพริกเลยเพราะพริกหาวก็ซื้อมาแล้ว มันสิบ่ได้กินนะ มันสิบ่เบิดจักเทื่อก็เลยใส่อย่างละครึ่งเนาะ เป็นคนสองใจเนาะจ้ะ น้ำใบยะนาง ย่องเลยลงไปเลย นะจ๊ะ คือเก่าจ้ะ เกลือ อย่าเพิ่งใส่หลายมันสิเค็ม สูตรใส่หลายแซ่บหลาย มักนัว ขาดบ่ได้ ปลาร้า ช้อนเดียวพอมันสิเค็ม เนื่องจากน้ำน้อยเดียวเนาะจ้ะ ช้อนหรือจองจองเว้าผิด ภาษาไทยทัพพีทัพพี เอาลงไปโลด ผักติ้ว ผักติ้วนี่ก็มีแต่ต่างจังหวัดนะจ๊ะ อยู่กรุงเทพบ่มีเด้อ อยู่ป่าแคมทางต่างจังหวัด ประเทศลาวหลายหลาย มันสิเฮ็ดให้ส้ม กะอุเปิดแก๊ส ข้างขึ้น <laughs> อี๋ คันบ่ค้างก็บ่สุกเด้อจ้ะ ลองเบิ่งก่อนมันฟดแล้วบ่จ้ะ ฟดแล้วฟดแล้วฟดแล้ว เอาลงก่อน ให้เห็ดมันสุกจักหน่อย เพราะว่าเห็ดฟางนี่ดวงใส่เป็นดอกสดยำ มันสิคือเห็ดเพาะแตกปอกแตกปอกนี่ดวงมักแบบนั้น แท้จริงก็อยากกินเห็ดเพาะนั่นแหละ บ่มีเห็ดเพาะกินเห็ดฟางนี่แหละ แทนกันได้อยู่น้อยหนึ่งเนาะจ้ะ แก้ขัด รอให้เห็ดมันสุกก่อนจั่งเอาใบแมงลักลง แล้วก็ซิม ซิมแซ่บแล้วก็ปรุง แล้วก็เสร็จ เห็ดสุกแล้วก็ใบแมงลักลง จ้ะ จ้ะ หอมแท้หอมหว่าบัดนี้ก็ อลน อลนให้ใบแมงลักสุก ปิดฝาไว้ให้ใบแมงลักสุก
หน่วยงานพี่
สุกแล้วจ้า แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดฟางยายดวง ใส่เห็ดรวม ออรินจิ ซิมาจิ ใบแมงลัก ผักติ้ว จะแซ่บบ่จุเจ้าวะ